สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับวิถี เอส อาร์ สี่ร้อย นะครับ เดี๋ยววันนี้จะ พาท่านผู้ชมมา รับชมเรื่องของการใส่ แผ่น ตัวนี้นะครับ แผ่นแท็บ เข้ากับ ท่อ supertrapp นะครับ มีคอมเมนต์จากพี่ๆนะครับ ถามเข้ามาว่า เรื่องของเกี่ยวกับ ของ เอส อาร์ นะครับว่า ท่อ supertrapp ที่ผมใส่นะครับ อันนี้นะครับ ใส่แผ่นทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ มาถอดให้ชมกันนะครับว่าท่อ supertrapp ที่ผมใช้อยู่นะครับ ใส่ แผ่นแท็บไปทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ ก็ เดี๋ยวจะใช้ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ เป็น เครื่องมือในการถอดนะครับ เดี๋ยวก็มารับชมกันนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมา สตาร์ทให้ฟังเสียงกันด้วยนะครับ ว่า จำนวนแผ่นแท็บที่ใส่ไป มี เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาถอดแผ่นออกมาดูก่อนนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามานับกันดูนะครับว่าแผ่นแท็บที่ผม เดี๋ยว ใส่ไปนะครับ ทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแผ่นนะครับ แผ่นแท็บที่ผมใส่เข้าไปใน ท่อตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไหนๆก็ถอดออกมาแล้วเดี๋ยว ขอทำความสะอาดสักหน่อยฮะ เมื่อก่อนผมก็ทยอยใส่เรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นจากห้าแผ่นก่อนนะครับ ห้าแผ่นมาเป็นสิบแผ่นมาเป็นสิบสามมาเป็นสิบห้า แล้วก็ตอนนี้ก็สุดที่ยี่สิบนะครับ เพราะว่า ความยาวของน็อตได้ประมาณ แบบไม่ฝืนเกินไปก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบแผ่นนะครับ ของความยาวของตัวน็อตตัวนี้นะครับ นี่ใส่มาก็รวมๆจะ สี่ปีแล้วครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับทุกคน ไส้ท่อผม พันด้วย ใยแก้วนะครับ แต่ก่อนก็ใช้ฝอยขัดหม้อนั่นนะครับ แต่ว่า ใช้ไปสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นใยแก้วนะครับ ก็เสียงก็จะนุ่มๆ ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ สรุปว่าผมใส่แผ่นเป็นยี่สิบแผ่นนะครับ ก็ขอตอบคอมเมนต์ของ พี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ถามเข้ามาครับ แล้วก็จะมีแก็บบังควันตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ท่อใบนี้ผม ได้มาประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูสภาพนะครับ นะครับ ดูตรง รอยเชื่อมตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนดูดูตรงรอยเชื่อมตรงนี้นะครับ ก็ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่ กัน ขาดทั้งคู่นะครับ คือก่อนหน้านั้นอ่ะผมใช้แท็บมาก่อนหน้านั้นหนึ่งใบนะครับ มันเป็นมือสองนะครับ ตอนนั้น วิ่งไปกลางเต็นท์ที่แก่งกระจานนะครับ ขากลับกรุงเทพขาดท่านผู้ชม วิ่งไปแล้วมันขาดกลางทางครับ ช่วงนั้นอยู่แถวแถวอำเภอปากท่อราชบุรีมั้งครับ ก็วิ่งฝืน แบบเสียงดังๆมาก็มาถึงกรุงเทพนะครับ แล้วก็ จัดการ เปลี่ยนมาเป็น ตัวนี้นะครับ คือ มันจะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่คือท่อใบแรกนะครับ ที่ผมจับอยู่ที่ใช้นะครับ ท่านผู้ชมดูตรงรอยเชื่อมนะครับ นี่นะครับ กับดูรอยเชื่อมใบที่สองที่ซื้อมานะครับ แต่ผมก็ก็คงตัดสินไม่ได้นะครับ ว่าจะแท้หรือไม่แท้แต่ว่าโอเคดูที่รอยเชื่อมนะครับ ก็ ก็กลับมาก็หาซื้อตัวนี้ก็ได้มานะครับ ตอนนี้ก็ใช้มาประมาณจะสามปีจะเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ ยังไม่มี รอยของ รอยร้าวนะครับ เท่าที่ดูก็ยังไม่มีรอยร้าวเกิดขึ้นนะครับ ก็น่าจะวิ่งได้กันอีกยาวๆนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยว มาใส่แผ่นกลับนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ท ให้ท่านผู้ชมฟังเสียงดูนะครับว่า ท่อ supertrapp ใส่แผ่น tap ไป ยี่สิบ แผ่นเสียงจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ก็ ใส่ง่ายๆนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับ การใส่แผ่น แท็บของท่อ supertrapp นะครับ แต่ มันจะ ตอน ใส่กลับมันจะ น็อตมันจะแน่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันจะ มีการ บีบรัดกันนะครับ ก็พยายามขันให้ ระยะที่เข้าไปแบบ ใกล้เคียงกันทุกๆตัวนะครับพยายาม สลับขันเข้าไป ทีละตัวนะครับอย่าขันทีเดียว หมายถึงว่าอย่าขันตัวหนึ่งให้มันสุด ไปเลยนะครับไม่งั้นมันจะจะทำให้ ตัวที่เหลือขันเข้าลำบากนะครับ ก็พยายามย้ำ ทีละตัวไปเรื่อยๆนะครับจนถึง ระดับที่มัน สุดแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชม พยายามเช็คน็อตที่ยึดไส้ท่อด้วยนะครับ เพราะว่าผมเคยมาแล้ว กับท่อใบเก่าครับ คือไม่ได้เช็ค ปลิวครับท่านผู้ชม ดีว่าปลิวแล้วตอนนั้นไม่มี รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ตามหลังมานะครับถ้าตามหลังมาแล้วเขาเหยียบ แล้วทำให้รถเขาเกิดอุบัติเหตุนี่แบบงานเข้าเลยผม ฝากท่านผู้ชม อย่าลืม ตรวจเช็คน็อตกันด้วยนะครับ พอตึงๆมือนะครับสำหรับน็อตยึด แผ่นแท็บนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเกลียวมันจะ ขาดได้นะครับ ไม่ต้องให้มันแน่นเกินไปสำคัญตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยตัวยึดไส้นะครับ ถ้าหลวมเมื่อไหร่นี่ บรรลัยยนต์เลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา ลองมาฟังเสียง ของ ท่อ supertrapp กันนะครับกับ จำนวนแผ่นอยู่ที่ยี่สิบแผ่นนะครับว่ามันจะมีเสียงเป็นแบบไหนครับผม ก็เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับว่า ท่อ supertrapp แผ่นปิด ยี่สิบแผ่นจะเสียงจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือ รอบเดินเบานะครับ เดี๋ยวจะลอง เอ่อเร่งคันเร่งให้ท่านผู้ชมลองฟังเสียงดูนะครับผม ครับก็ตะกี้ก็เป็นเสียงของท่อ supertrapp ปลายปิดนะครับ กับแผ่นปิด ยี่สิบ แผ่นนะครับ ก็ สตาร์ทให้ ท่านผู้ชมได้ลองฟังเสียงกันดูนะครับ แล้วก็แกะมาให้ดูว่ามันมีจำนวนกี่แผ่น แล้วก็สตาร์ทให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะ มีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับ กับวิธีต่างๆในช่องวิถีเรานะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมกับ